สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 2 กับ 8 4 กับ 6 2 0 2 1 2 2 2 4 2 6 2 8 2 9 นะ 8 0 8 1 8 2 8 4 8 5 8 6 8 8 จับคู่ก็ 2 8 8 2 2 6 6 2 4 8 8 4 6 8 8 6 นะ 3 ตัวก็ 2 6 0 2 4 6 6 8 0 4 6 8 8 2 6 เนาะ เริ่มต้นที่ 0 ทุกตัวเด้อ 2 0 2 1 8 0 8 1 4 0 4 1 6 0 6 1 เนาะ ต่อไปอังกฤษ 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 3 8 6 0 6 1 6 2 6 3 6 5 6 8 แล้วก็ 69 นะ 38 39 จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 6 8 8 6 0 3 6 2 6 8 6 8 5 3 6 8 3 6 5 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนี 0 กับ 3 2 กับ 5 0 0 0 2 0 3 0 5 0 6 0 8 3 0 3 1 3 2 3 3 3 5 3 6 3 8 3 9 0 3 3 0 3 2 3 2 5 3 5 3 นะ จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 2 2 0 0 5 5 0 3 5 5 3 2 5 5 2 นะคะ จับคู่ด้วยกันเด้อนี่ 3 กับ 5 6 กับ 8 ที่มันมาเหมือนกันเนาะ ตัวไหนที่ต่างกันก็เพิ่มเข้าไป จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ